พ่อประธานรักสุดใจ บทที่242 อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด มู่สือเย่เปิดไฟดวงเล็กๆในห้อง จากนั้นก็เอนตัวลงข้างๆลูกสาว ให้เผยอันซินมองผ่านวิดีโอ สายตาของเขามองผ่านใบหน้าของเธอลงไป จนไปหยุดอยู่บนร่างกายของเธอ เธอน่าจะเพิ่งถึงโรงแรม เนื่องจากความต่างของเวลาที่นั่นน่าจะยังเช้าอยู่ เผยอันซินสวมชุดนอนผ้าไหม เป็นแบบผูกเชือก เมื่อเธอบิดเอวมู่สือเย่ก็จ้องอย่างไม่ละสายตา ที่จริงเขาก็รู้มาตั้งนานแล้วว่าเธอหุ่นดีมาก แต่ไม่คิดว่าหลังจากคลอดลูกแล้ว จะดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาก ชุดนอนที่คับแน่นจนรู้สึกเหมือนแทบจะปริออก มู่สือเย่ไม่สามารถควบคุมลูกกระเดือกตนเองไม่ให้ขยับได้ พริบตานั้นรู้สึกเหมือนถูกโยนเข้าไปในกองเพลิง ต่ำลงอีก ลงอีก โธ่เอ๋ย มู่สือเย่สบถด้วยความรู้สึกขัดใจ เพราะว่าเผยอันซินได้ดึงแผ่นมาสก์หน้าออก และกำลังใช้มือตบเบาๆบนใบหน้าของเธอ ผิวขาวเนียนละเอียดราวกับจะเรืองแสงได้ ตอนกลางคืนลูกอาจจะตื่นสัก 2-3 รอบคุณให้เธอดื่มนมก็ได้แล้ว จริงสิ อย่าลืมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เธอละ ไม่งั้นถ้าทิ้งไว้คืนหนึ่งเธอจะมีผื่นขึ้นได้ เผยอันซินไม่ได้รู้ตัวเลยว่าชายคนนี้กำลังชื่นชมเรือนร่างของเธออยู่ แถมยังกำชับเขาด้วยสีหน้าจริงจังอีก อ๋อ ได้ รู้แล้ว วางใจเถอะ ผมจะดูแลลูกอย่างระมัดระวัง เธอคือนางฟ้าตัวน้อยๆของผม มู่สือเย่พูดแล้วจุมพิตลงบนศีรษะของเด็กน้อยเบาๆ ไม่กล้าใช้แรงมากนัก กลัวจะทำให้เด็กน้อยตื่นแบบนั้นมันวุ่นวายเกินไป ในตอนที่มู่สือเย่คาดหวังว่าเธอจะบิดเอวอีกนั้น จู่ๆเขาก็เห็นผู้ชายในชุดสูทคนหนึ่งปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เขาแทบจะเป็นบ้า ในตอนนั้นสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ เผยอันซินหันไปคุยเรื่องงานกับเขา 2-3 ประโยค จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็จากไป เมื่อเผยอันซินกลับมายังหน้าจอโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง น้ำเสียงของมู่สือเย่ก็เต็มไปด้วยความหึงหวง ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เพื่อนร่วมงานที่มาด้วยกัน เผยอันซินไม่ได้ปิดบังอะไรเขา คุณให้เขาเข้ามาในห้องของคุณทั้งๆที่ใส่ชุดนอนอยู่เนี่ยนะ ใบหน้าของมู่สือเย่มืดมนขึ้นในพริบตา เผยอันซินก้มลงมองชุดนอนของตนเป็นชุดนอนยาวเลยหัวเข่า แถมยังไม่ใช่แบบซีทรูอีก ถือว่ามิดชิดพอสมควร คุณดูแลลูกให้ดีๆล่ะ ฉันวางก่อนนะ หน้าจอโทรศัพท์กลายเป็นสีดำ มู่สือเย่รู้สึกหงุดหงิด ผู้หญิงคนนี้จะอธิบายอะไรมากกว่านี้สักหน่อยไม่ได้เลยหรือ เมื่อก่อนในตอนที่ทั้งสองเย็นชาไม่ติดต่อหานั้น เขาก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆกับเรื่องแบบนี้เลย แต่ตอนนี้มู่สือเย่พบว่าเขาเพิ่งจะรู้สึกตัวเมื่อครู่ สุดท้าย เขาก็พบว่า เขาไม่เพียงแค่รู้สึกตัวธรรมดาแต่เป็นการรู้สึกตัวว่าเขาพ่ายแพ้ เช้าวันใหม่ ถังโยโย่ตื่นแล้ว เธอพาลูกสาวลงมาชั้นล่าง แล้วก็เห็นว่าบนโต๊ะมีแต่ความวุ่นวาย มู่สือเย่ไม่เพียงแต่ให้ลูกสาวของเขาสวมชุดเจ้าหญิงที่สวยงามเท่านั้น เขายังทั้งเปียสองข้างให้อย่างดีอีกด้วย จี้เซียวฮานนั่งลงก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเฉินเฉิน เขามองมู่สือเย่อย่างประหลาดใจ นายทำผมให้ลูกสาวเองหรือ มู่สือเย่ยิ้มอย่างภูมิใจ ก็ใช่น่ะสิ ไม่งั้นจะเป็นใครล่ะ จี้เซียวฮานไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เขาจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ถังโยโย่ออกไปแต่เช้า เขาปลุกลูกสาวและแต่งตัวให้อย่างเงอะงะเขาจึงรู้สึกขายหน้าเล็กน้อย ลูกสาวต้องการให้เขามัดผมให้ แต่เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ถังโยโย่รู้สึกนับถือมู่สือเย่มาก ไม่คิดเลยว่าแค่วันที่สองคุณก็แต่งตัวให้ลูกสาวได้ดีขนาดนี้ ต่อไปคุณต้องเป็นพ่อที่ดีมากแน่นอน มู่สือเย่เขินที่จะพูดว่าเขาใช้เวลาตอนที่ลูกสาวหลับ ถักเปียให้เธออย่างระมัดระวัง จี้เซียวฮันเห็นถังโยโย่ชมมู่สือเย่พูดเหมือนเขาไม่ใช่พ่อที่ดีนัก สีหน้าเขาก็หดหู่ลงเล็กน้อย อาเย่เก่งจริงๆค่ะ คุณพ่อของหนูถักเปียให้หนูก็ไม่เป็น ทั้งเสี่ยวหน่ายก็รู้สึกอิจฉามาก ตากลมโตของเฉินเฉินมองคุณพ่อของตัวเอง จากนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข หลังจากกินมื้อเช้าเสร็จ เด็กน้อยทั้งสองของตระกูลจี้ก็ไปโรงเรียนกับลุงหยวน ถังโยโย่ก็ขับรถไปบริษัท จี้เซียวฮานมองมู่สือเย่ที่อุ้มลูกสาวอยู่อย่างเห็นอกเห็นใจ จากนั้นก็ตบบ่าเขา หนทางยังอีกยาวไกลนัก มู่สือเย่ก้มมองลูกสาวตัวเล็กบอบบาง แม้ว่าเลี้ยงเธอจะเหนื่อยมาก แต่เขาก็ยินดี รถของถังโยโย่ขับออกมาจากบ้านตระกูลจี้ได้ไม่ไกลนัก จู่ๆก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับล้อหน้า เธอขับรถมาด้วยความเร็วสูง มือทั้งสองบังคับพวงมาลัยอย่างสุดชีวิต แต่เสียดาย รถของเธอยังคงชนโดนเสาข้างๆ เสียงบนดังขึ้น ด้านหน้ารถยุบลงไปเป็นรอยใหญ่ และหน้าผากของถังโยโย่ก็กระแทกเข้ากับพวงมาลัยอย่างแรง เธอมึนไปหมด ภาพด้านหน้ามีแต่สีดำสนิท ขบวนรถของจี้เซียวฮันเพิ่งขับออกมาจากประตูใหญ่ คนขับรถพูดขึ้นอย่างร้อนรน คุณชายรถคันด้านหน้านั้นเป็นของคุณถังใช่ไหมครับ ทำไมไปชนอยู่ข้างทางแบบนั้นล่ะ จี้เซียวฮันกำลังดูเอกสารในมืออยู่ จู่ๆได้ยินคนขับรถพูดแบบนั้น เขาก็โยนเอกสารทิ้งแล้วมองไปข้างหน้า ขับเร็วๆหน่อย คนขับรถเหยียบคันเร่ง เพียงแค่ไม่กี่นาทีรถของจี้เซียวฮานก็มาถึงที่ที่ถังโยโย่เกิดอุบัติเหตุ จี้เซียวฮานเปิดประตูลงรถไปอย่างร้อนรน วิ่งอย่างบ้าคลั่งไปยังประตูรถของถังโยโย่ ก็เห็นเธอมีเลือดไหลออกจากหน้าผากนั่งนิ่งอึ้งพิงเบาะ ท่าทางไม่ได้สติ โยโย่ จี้เซียวฮานเรียกชื่อเธอ จากนั้นก็ดึงประตู แต่กลับพบว่าประตูรถล็อกอยู่ โยโย่ ฟื้นสิ เปิดประตูรถ จี้เซียวฮานตบกระจกรถอย่างแรง อยากให้ถังโยโย่ที่กำลังจะเป็นลมได้สติ สติของถังโยโย่ยังหลงเหลืออยู่ นิ้วของเธอสัมผัสประตูรถอย่างไร้เรี่ยวแรง จากนั้นก็ออกแรงดึง หลังจากที่ประตูรถเปิดแล้ว เธอก็รู้สึกถึงมือใหญ่ๆคู่หนึ่งที่แข็งแรงอุ้มเธอออกไปจากรถ พวกนายตรวจสอบรถคันนี้เดี๋ยวนี้ มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่ จี้เซียวฮานสั่งบอดี้การ์ดทั้งสองคนของเขา จากนั้นก็อุ้มถังโยโย่ไปนั่งในรถของตน ไปโรงพยาบาล เร็วๆ ถังโยโย่ยังไม่หมดสติไป แต่เธอรู้สึกมึนมาก ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายตัว เธอพยายามใช้แรงขยับหัวให้ตัวเองรู้สึกตัวน่าเสียดาย สุดท้ายเธอก็หมดสติไป จี้เซียวฮานก้มลงมองเลือดแดงฉานบนหน้าผากของเธอ เขาก็ขมวดคิ้วเป็นปม เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง จี้เซียวฮานไม่อยากจะเชื่อว่าจู่ๆจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับถังโยโย่ รถคันนั้นเป็นรถใหม่ ไม่มีทางเกิดเรื่องได้ง่ายๆแบบนี้ บางทีอาจมีใครทำอะไรบางอย่างกับรถเธอ เป็นใครกันแน่ ต้องเอาตัวมาจัดการให้ได้ รถสีดำหลายคันขับด้วยความเร็วสูงไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด จี้เซียวฮานรีบพยุงร่างของผู้หญิงหมดสติในอ้อมแขน ความเจ็บปวดบนใบหน้างดงามราวภาพวาดของเธอทำให้ใจของเขาเจ็บปวด บทที่ 243 ไม่ต้องอุ้มแล้วขอร้องละ ผู้หญิงในอ้อมแขนไม่ได้สติ จี้เซียวฮานกังวลมาก แต่กลับอดไม่ได้ที่จะมองสำรวจดูเธอ เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีวิธีที่จะได้มองเธออย่างจริงจัง ทุกครั้งที่เจอเธอมักจะทำสงครามเย็นใส่กันเสมอ ตอนนี้เธอเงียบอยู่ในอ้อมแขนเขาราวกับทารกน้อย เป็นโอกาสที่หายากมาก ผิวของเธอขาวเนียน หน้าตาสะสวยขนตางอนยาวอย่างเห็นได้ชัด มองเธอแบบนี้แล้ว จี้เซียวฮานค้นพบว่าเธอคล้ายกับลูกสาวมาก โดยเฉพาะท่าทางที่ดูเงียบๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าสายตาของชายหนุ่มร้อนแรงไป หรือว่าถังโยโย่สลบนานพอสมควร โยโย่ฟื้นแล้ว เมื่อเธอลืมตา ก็เห็นใบหน้าหล่อเหลาอยู่ตรงหน้า รวมทั้งสายตากังวลนั้นด้วย คุณ เมื่อเห็นใบหน้าหล่อไร้กาจนี้ ปฏิกิริยาแรกของถังโยโย่ก็คืออยากจะรีบออกมาจากอ้อมแขนของเขา อย่าขยับ ไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำสั่งจากชายหนุ่ม คุณบาดเจ็บอยู่ ถังโยโย่ตกใจที่ถูกเขาสั่ง จนลืมที่จะผละออกจากอ้อมแขนของเขา เมื่อได้ยินเขาพูดเรื่องบาดเจ็บ เธอจึงรู้สึกว่าหน้าผากของเธอเจ็บอยู่ ก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปแตะ เลือด เธออึ้งไป นี่เธอมีเลือดออกทำไมถึงเป็นแบบนี้ จี้เซียวฮานนำกระดาษทิชชู่มาเช็ดเลือดบนนิ้วมือของเธออย่างแผ่วเบา แล้วปลอบโยนเธอด้วยน้ำเสียงสุขุม อย่ากลัวไปเลย แค่ถลอก ไปทำแผลที่โรงพยาบาลก็ไม่เป็นไรแล้ว ถังโยโย่ก็เงียบไป และไม่กล้าเอามือไปแตะแผลที่หน้าผากอีก แล้วเธอก็พูดโกรธทำไมล้อหน้าของฉันถึงระเบิดได้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น สาเหตุของเรื่องนี้ ผมให้คนไปตรวจสอบแล้ว ถ้าเป็นแค่อุบัติเหตุ คุณก็ช่วยเชื่อฟังผมใช้รถที่ดีๆสักหน่อยเถอะ ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุมีใครทำอะไรกับยางรถของคุณละก็ ต้องให้ความสำคัญหน่อยแล้ว ถังโยโย่นิ่งอึ้งไป ดวงตากลมสวยเบิกกว้างขึ้นมองเขา คุณสงสัยว่าที่ฉันเกิดอุบัติเหตุมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรือ จี้เซียวฮันมองเธอที่กำลังตะลึง ก็ปลอบเธอ คุณอย่าเพิ่งกังวล รอให้คนของผมตรวจสอบเสร็จก่อนถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เราไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ ถังโยโย่รู้สึกว่าเขาพูดมานั้นมีเหตุผล เธอทำได้เพียงไม่เอาส่งเดชอีกต่อไป เมื่อเธอสงบจิตสงบใจลงได้ ก็พบว่าตนเองยังซบอยู่ในอ้อมแขนของเขา ใบหน้าเล็กๆขาวซีดของเธอก็แดงขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ให้ฉันลุกขึ้นเถอะ แบบนี้ฉันไม่สบายตัวเลย ถังโยโย่ขยับตัวอยากจะลุกขึ้นนั่ง น่าเสียดายที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารถกำลังขับข้ามลูกระนาด ไม่ง่ายเลยที่ถังโยโย่จะยันตัวขึ้นมาได้ แถมยังล้มกลับไปซบอยู่ในอ้อมแขนเขาอย่างไร้เรี่ยวแรง ถังโยโย่เงียบไป รอยยิ้มปรากฏขึ้นในแววตาของจี้เซียวฮาน เขาเตือนเบาๆ คุณอยู่นิ่งๆหน่อยเถอะ ตอนนี้คุณเวียนหัวอยู่ จะนั่งได้หรือ ฉันไม่เป็นไร ถังโยโย่กำชับ แต่กลับไม่พยายามทำอะไรที่เสียแรงเปล่าอีกแล้ว แต่ว่าการได้ซบอยู่ในอ้อมแขนของเขาแบบนี้ ใกล้ชิดกันมากขนาดนี้ กลิ่นไอของเขาก็แทรกซึมเข้ามาในจมูกของเธอ ทำให้เธอยิ่งรู้สึกมึนมากขึ้นไปอีก เธอจึงหลับตาลงแล้วแกล้งหลับ เพราะว่าเธอไม่รู้จริงๆว่าต้องทำตัวอย่างไร กับท่าทางที่อบอุ่นของผู้ชายคนนี้ เธอรู้สึกเพียงแค่ว่าพอร่างกายไปแนบกับผิวของเขาแล้ว ก็รู้สึกร้อนเผาขึ้นมา เมื่อถึงโรงพยาบาลแล้ว ตอนที่จะลงจากรถจี้เซียวฮานก็รับโทรศัพท์ คุณชาย พวกเราพบตะปู4ตัวที่ล้อหน้าด้านซ้ายของรถคุณถัง เป็นไปได้ว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ล้อระเบิดครับ จี้เซียวฮานมีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นในทันที ดูเหมือนว่าจะมีคนจงใจเอาตะปูไปวางไว้ใกล้ล้อรถของเธอสินะ น่าจะเป็นแบบนั้นครับ ไม่งั้นก็ไม่มีทางโดนตะปูเจาะ4ตัวพร้อมกันหรอก ตะปูพวกนี้ไม่สามารถทำให้ยางรั่วได้ แต่ถ้าขับด้วยความเร็วก็มีโอกาสทำให้ยางรถระเบิดได้ อันตรายมาก และเลวร้ายมากครับ รู้แล้ว นายเอาเรื่องนี้ไปบอกลู่ชิงหน่อย ให้เขาไปตรวจสอบเรื่องนี้ จี้เซียวฮันวางสายก้มหน้ามองถังโยโย่ที่มีสีหน้าประหลาดใจ เรื่องครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ มีคนอยากทำร้ายคุณ ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำ ทำให้ถังโยโย่ตกตะลึง มีคนอยากทำร้ายเธอ ใครกัน คนที่มีปัญหากับเธอ ในตอนนี้มีอยู่3คน คนแรกคือถังเสี่ยโหน แน่นอนว่าเกลียดเธอเข้ากระดูกดำ อีกคนคือหลี่ฟางฟาง เพราะถูกไล่ออกจากบริษัท แน่นอนว่าก็ต้องเกลียดเธอฝังใจเหมือนกัน อีกคนหนึ่งคือเซี่ยจือแอน ผลงานของเธอถูกเปิดเผย ทำให้เธอโดนหัวเราะเยาะ ถังโยโย่มึนหัว ไม่แน่ใจว่าใช่3คนนี้หรือเปล่าที่อยากทำร้ายตน ประตูรถเปิดออก ถังโยโย่ดื้อรั้นอยากจะเดินเอง น่าเสียดายที่ผู้ชายคนนั้นไม่ยอมให้เธอเดินเอง เธอโดนเขาอุ้มขึ้นมาอีกแล้ว อุ้มแบบเจ้าหญิง ถังโยโย่รู้สึกหายใจติดขัด หน้าแดงเป็นสีเลือด ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ จี้เซียวฮานกลับอุ้มเธอราวกับเป็นเด็กๆ แบบนี้มันช่าง ขายขี้หน้าเกินไปแล้ว จี้เซียวฮาน คุณปล่อยฉันลง ถังโยโย่ซุกหน้าลงบนอ้อมแขนของเขา ไม่กล้าหันไปสู่สายตาผู้คนรอบข้าง เธอรู้สึกได้ว่าหัวใจเต้นโครมครามขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง หยุดโวยวายได้แล้ว เชื่อฟังกันบ้างสิ เสียงต่ำดุดันของเขาดังขึ้น ทำให้ถังโยโย่ตกใจ ผู้ชายคนนี้คงไม่คิดว่าเธอเป็นเด็กจริงๆสินะ แค่หน้าผากกระแทกจนเลือดออกนิดหน่อยร่างกายไม่ได้เป็นอะไร ผู้ชายคนนี้จำเป็นต้องดูแลเธอจนถึงขนาดนี้ด้วยหรือ ดูแล เสียงในหัวของถังโยโย่ว่างเปล่า ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้กำลังดูแลเธอล่ะ แต่ความจริงแล้ว ก็เป็นแบบนี้นี่นา ความดีที่เขามีต่อเธอ ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้ว เธอปฏิเสธไม่ได้แล้ว ถังโยโย่ทำได้เพียงซ่อนใบหน้าเอาไว้ เพียงแค่ไม่ให้ใครเห็นหน้าเธอก็คงไม่น่าอายแล้วล่ะ มีคนต่อแถวลงทะเบียนเตรียมรักษาแทนเธอแล้ว ตอนเธอถูกจี้เซียวฮานอุ้มเข้ามาในห้องทำงานของคุณหมอ หมอก็ถูกชายหนุ่มที่ดูมีอำนาจตรงหน้าทำให้ตกใจ บอดี้การ์ดข้างๆส่งแบบฟอร์มลงทะเบียนให้ ช่วยดูแผลที่หน้าผากให้ผู้หญิงท่านนี้หน่อยว่าร้ายแรงหรือเปล่า หมอไม่กล้าขัดใจอยู่แล้ว คนพวกนี้เป็นใครกัน ทำไมเหมือนพวกบอดี้การ์ดในหนังเลย เนื่องจากสถานการณ์ที่เร่งด่วน จี้เซียวฮานจึงไม่ได้พาถังโยโย่ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนของเขา ก็เลยมาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุด หมอตัวสั่นเทา เขาตรวจถังโยโย่โดยละเอียด จากนั้นก็ยืนยันว่าเธอเพียงแค่บาดเจ็บภายนอกเท่านั้น จากนั้นก็สั่งยาให้เธอแล้วยาฆ่าเชื้อที่แผลให้ จี้เซียวฮานก็ตัดสินใจพาเธอกลับ ไม่ต้องอุ้มแล้ว ขอร้องละ ความรักของเขา ถังโยโย่แทบจะรับไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเธอทำได้เพียงหน้าแดงและขอร้องเขา